เอา หวัดดีพี่น้อง มาพี่น้องมา กินข้าวให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าหั่นล่ะ <laughs> มารายงานเมนูกัน ปิ้งปลาดุกใหญ่ แผ่เปเล็บเสบ ปิ้งเลยพี่น้อง อันนี้ผักบัว อันนี้ผักหนอก อันนี้แจ่วพี่น้องใส่ถาดเลย หม่าล่าเลยพี่น้องมา มื้อนี้วันที่ 16 อันนี้ลวกบักเขือกับลวกอันผักพี่น้อง ลวกผักกาด มาพี่น้องมา ทนงค์ channel พบปะกับพี่กับน้องคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เอา จังซี่ล่ะ คนบ้าน บ้านกันเองเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง เออ เดี๋ยว เอาผักบักเขือต้มใส่นี่ก่อนกับแจ่วนะ เอาติดตามไลค์แชร์พี่น้อง พบปะกับพี่น้องคือเก่า ช่วงนี้มันว่างๆ งานก็เลยได้พบ ช่วงว่าหั่นน่ะขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง งดไปเป็นแปะอาทิตย์ก็มี โอ้ ช่วงนี้ไข้ๆ แน่เนาะพี่น้อง เอ้า มันสิค่อยไข้ไปเรื่อย เอ้า ก่อนอื่นก็ให้ปู่ให้ย่าเฮาซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ปลาดุกใหญ่เฮา เอาปู่เอ้ย กินนำลูกนำหลานซะก่อนมื้อนี้ นี่ละ นั่งกินอยู่ทั้งข้างลูกข้างหลาน คันโชคให้ลาภ พืชพันธุ์ธัญญาหารก็ให้งอกเงยงามไปตามฤดูกาล ไปตามเวลา เอ้า โอ้ย พี่น้องเอ้ย คำแรกแหกหมานพี่น้อง มื้อนี้ยายลาวบ่เข้านำ สายเดียว ผักบัวก็พอคักพี่น้องเอ้ย สายของเขาพันหูของเขาพี่น้อง โตใหญ่สุดๆเด้พี่น้องมื้อนี้ แนวผมมักต้น ปลาเนี่ยมักกิน มักกว่าเนี่ยพี่น้อง ผักหนอกบัดนี้ พัน ซื้อนำรถพุ่มพวงพี่น้อง เขาเจ้ามาขายผักหนอก เอามือไปก็บ่ทันหมู่ เขาเจ้าก็กินดีคือกัน เพราะเขตเฮามันบ่มี หากินยาก แข้วเริ่มมีปัญหาแล้วพี่น้องเนาะ มามามากินข้าว
เบียกทันบ่เนาะบัดนี้เนาะเบียก
มาลงมาเลย
เบียกว่าอยู่โดดซักแล้วเนี่ย
ไปนั่งถ่ายคลิป
มา มาเข้ากล้องนั้นนะ
รถไปน้ำตกไว้หำ
ฮะ
รถไปน้ำตก
พูดแล้ว
โอ้ยป่าดอกทานตะวันเนี่ยคืองามคักแต่บัดนี้
ถ่ายเนี่ย
บ่ได้มาสมสวนจักเที่ย
เอ้ยเขายัง
พูดงามพอดีถ่ายรูป
ได้เหรอ
โอ้ยถ่ายหยังกูให้บัดนี้บ่
มันงามไปน้ำดอกท่านตะวันบน
ก็ดีแล้วเด้
ดอกไม้คืองามแต่บางคนไม่เฒ่าแท้ โอ้งามดีเว้ย
FC เนาะพี่น้องคนมาแวะเบิ่งท่านตะวันส้มสวน <laughs> มีมากหน้าหลายตาแล้วผมก็บ่ได้เฮ็ด YouTube ไว้
แดดอ่อนๆนั่นล่ะตรงไปเดียวเลย ฮะ
บางคนเพิ่นก็บ่อยากเข้า
คุยหมากคุยมาลานอย่างเดียวแล้วคุย
ก็เลยบ่ถ่ายให้เพิ่นพี่น้อง มันก็ถ่ายออกแอป TikTok ออก YouTube เท่านั้น
เพราะว่า
บางคนก็ย้านกล้อง <laughs> มันได้กินกับดินพี่น้องมั้ย <laughs> ดินฟ้าอากาศสิไข้ๆแน่จังหน่อยพี่น้องก็ร่มอยู่แต่ว่า บ่ถึงขั้นรุนแรง
โอ้ผมว่ามันอันหักเขาบอกคิดเลยฮะ
เอา พี่น้อง จากมาส้มสวนมื้อนี้ <laughs> ขอโทษว่าพระอาจจะได้ยินเสียงรบกวนนะ FC เพิ่นมาเบิ่ง เอาสิลาพี่ลาน้องแล้วพี่น้องนะอิ่มแน่แล้ว พออยู่แล้ว
น้ำเต้าบ่
เชื่อทั้งในบางน้ำเต้า <laughs> พี่น้อง
ต้มเบิดหน่วยมันโหลดไปค่ะ ต้มเบิดหน่วยมัน
นี่เราบางนี่เรา
เอา
ไปทำได้กินข้าวกับหยัง
ปิ้งปลาหน้ามา
เออเอากินกินกินนะ
ปิ้งปลาดุกเลี้ยง
35 บาทซื้อยังซื้อข้าว
ตัวบักใหญ่เนาะ
สองตัวเอา
มันจะตัวงามๆเลยฉันเอามาลาบอยู่ของเจ้า
ที่
ทั้งลาบทั้งแกงไก่ทั้งแกง ซุปบักหมี่ทั้งซุปเห็ดกระด้าง
ไก่กับมันตัวนึงอยู่
พระหลานมาทายไปหน้าก่อนจะไปเบิ่งแถมกันก่อน
เอาไปแล้วบ่
มื้อนี้วันครูเด็กน้อยเขาบ่ได้ไปโรงเรียน
สามไม้กวาดก็มันบ่ออกแล้วบ่ทั้งช่วงนี้
ออกเด้สิเด้
จังนั้นก็ได้ นั่นแล้ว
เอามาอันที่เอาอันนั้นเขามาใส่นี่ อันนั้นอย่าลืมเด้อ อันบักนาวหั่น
บักนาว
ป้างเลยไป
เอาสิจำบ่ล่ะ
เอา ลาพี่ลาน้องครับ
วัน
แต่ที่หลังได้ใช่พี่น้อง สวัสดีครับ
อันนี้ผักบุ้งซื้อมาข้าวเดียว
เจอแล้ว